เสี่ยฟลุกธนวัฒน์นิติกาญจนาผู้จัดการราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี เผยข่าวร้ายเลขสองหมดสิทธิ์ใช้งานชาคิดละวันประโคนกองหน้าตัวหลักที่ต้องผ่าตัดเข่าพักหลายเดือนยันตอนนี้กำลังเร่งหากองหน้ารายใหม่แล้ว โค้ชพงษ์ธนเดชฟูประเสริฐกุนซือกระบี่ เอฟ ซี ยันสามเกมสุดท้ายในเลกแรกนี้จะเก็บเจ็ดคะแนนเป็นอย่างน้อยหวังยึดหัวตารางต่อไปพร้อมดึงนักเตะเพิ่มอีก สองถึงสาม รายเสริมทีมแต่ขออุบไว้ก่อน ดัมมี่ภูวดลสุวรรณชาติอดีตดาวซันโวดิวิชั่นหนึ่งฤดูกาลที่แล้วชี้ปีนี้หัวหอกไทยลีกทุกทีมมีความแข็งแกร่งมากยันต้องเร่งผลิตสกอร์ตามผู้นำให้ได้ในเลกที่สอง
เกิดมาเป็นคนไทยเราเชียร์บอลไทยเรารักบอลไทย บอลนอกก็แค่สะใจ แต่ว่าบอลไทยนั้นอยู่ในสายเลือด บอลไทยเดี๋ยวนี้นั้นเปลี่ยนแปลงกระแสมาแรงคนดูเต็มสนาม นักฟุตบอลก็เตะกันโครมครามคนดูเต็มสนามก็โห่ร้องชอบใจอยากเห็นบอลไทย ได้ไปฟุตบอลโลกเราจะไปโบกธงไตรรงค์ให้สวัยฝีมือพอมีบริหารดีๆนะพอไหวมารวมแรงรวมใจเชียร์ไทยแลนด์ไทยแลนด์